ซูชิเอามีครับตอนนี้ครับซูชิซูชิ ซูชิไหลหน้าไหลหน้าครับ ที่วัดไร่ขิงนะครับ
คุณอ้อมลูกชิ้นหมูแท้จากนครปฐมไม้ละสามบาท เจ้าเก่าเจ้าเดิม ต้นแบบความอร่อยของลูกชิ้นหมูแท้ๆไม้ละสามบาทจากนครปฐม
เนี่ยไม้ละสามบาทครับ เนี่ย ไม้ละสามบาท โอ้หอยโคครับ
คุณอ้อมลูกชิ้นหมูแท้นครปฐมไม้ละสามบาท
หอย เออครับผม
ลูกชิ้นหมูแท้
หอยกระดา
ทอดกันใหม่ๆขายกันร้อนๆเพียงไม้ละสามบาท
ทอดกระเทียม มาดูมาชิมก่อนได้นะจ๊ะ
อืมหอม
ขายคู่กับน้ำจิ้มรสเด็ดแซ่บ
เดียวครับ
กินที่ร้านเนาะ
โอ้หลายอย่างหลายอย่างเยอะ โอ้ กรอบร้านดังครับ มาร้านนี้มากครับ
ข้าวขีดละหกสิบเก้าบาท
ขีดละขีดละ
เออ ขีดละหกสิบเก้าบาทเนี่ยอยู่นั่นก็มี
เออ มันได้กี่ขีดไปแล้วโอ้ทุเรียน ขีดละหกเก้าบาทครับ
ก็กับเมียอีกแล้ว
กันได้เลยครับ อันนู้นสี่ร้อยอ่าแอน โน้นสี่ร้อยกว่าโน้นสี่ร้อยกว่าสี่ร้อยสี่สิบ ทำมันเสร็จแล้ว เอาหรือเปล่า
เนี่ยภูใหญ่ๆเลยสองร้อยเอง นี่ ภูเบลเลอร์เลย เอาวะ
แล้วแต่ อันนี้แพ็คละสองร้อยใช่ไหม เนี่ยชุดเนี้ยชุดเนี้ยแพ็คละสองร้อย เอาป่ะ ไปก่อน
พี่เอาไหม เดี๋ยวค่อยกลับมาเอาก็ได้
โอ้ของกินเยอะครับ โอ้สนุกสนุกเดินอย่างเงี้ยสนุก
ซื้อกับข้าวแล้วก็ไปกินที่บ้านเราแล้วเนาะ
เออ
ซื้อพวกเนี่ยขาหมูจะไปก็ได้
ใช่
กลับบ้าน ไม่ต้องไปตลาด
เออเดินอย่างงี้คุ้มเลยครับพี่น้องเดินคุ้มเดินคุ้ม
อืม กินข้าวมา
เกงในเนาะ
เนี่ยเดี๋ยวค่อยเดินมากินก็ได้
เออ
ผักให้กินด้วย
โอ้เกงในนะ
อืม
นี่ยังอ่ะ เออของเด็กครับ โอ้
แหนมแหนมแหนม พ่อแหนมแหนม
อืม
กินไหม
เป็นไม้เหรอ โอ้สุดยอดเลยครับ ไปก่อนไปก่อน น้อยหนามาเขียบครับมาเขียบ
หมดแล้ว
หมดแล้ว โอ้ลูกใหญ่มากเลย
อืม ที่โปมที่โปมใหญ่ ก่อนนะพ่อ
อืม
เอาบ่
เลย
ฮะ เอาไหม
เอาเลย
เอาอันนี้บ่
เออ โอ้
ถุงละเท่าไหร่คะ
สามห้าสามถุงร้อยค่ะเลือกได้ลดได้ทำร้ายเลยนะคะกินได้หัวโค้งเลยนะคะพี่
เอานี่ค่ะ
ถุงเดียวสามห้า
ถุงละสามห้าสามถุงร้อยครับครับ
อ้าวเนี่ยเอาไปไว้ทางโน้นเลย
เยอะมากเลยครับมามามาเลยครับมามาเลยครับ
ไงนะ
เดินต่อครับพี่น้อง นี่การทำข้าวโพด ข้าวพอง
เอาคือเฮ็ดดีแท้
เออ
เป็นตะฮอนแท้
อืม
กูจะคุ้มหรือว่ากูจะเสียเงินเยอะกว่าเดิมวะ
เออแอนเอาที่ชาร์จหน่อยดิมีมีชาร์จเหรอที่ชาร์จโทรศัพท์แอนน่ะ
ไม่ได้เอามา
เนี่ยซื้อเนี่ย ซื้อสักเส้นหนึ่ง ไว้ชาร์จในรถด้วย
อืม
โอ้
มะม่วงกวนถุงละเท่าไหร่คะ โห ร้อยยี่สิบเลยเหรอ
อืม
อืม
มาดูก่อนก็แป๊บนึงครับ
อืม อืมยำหอย อืม
ทุกตัวห้าสิบบาท
เอาปะล่ะ พี่เอาไหม
เอา เอาเสื้อ เนี่ย
ใครใส่
พี่อะ
พี่เหรอ
เสื้อผ้า ดูลายหน่อยอ่ะ
ไม่ค่อยเห็น
ใส่ เอาสีเหลืองก็ได้ ดีไหม เหลืองไปป่ะ
นี่แล้ว
เออ ไซส์ L อ่ะเออ
เองใส่หรือเปล่า
ใช่ หรือว่าสีขาวดีวะ
เดี๋ยวอุปยา
สี สีขาวดีนะ
อืม
ตัวไหนดีจ๊ะผ้านี้เป็นไซส์
หรือว่าสีดำ
เอ็กซ์ แอล จ้า
สีดำดีวะ
ฮะ
สีดำดีปะ
อันนั้น เอ็กซ์ แอล นี่ L
อ๋อ
ใช่ อันนี้ เอ็กซ์ แอล ผ้านี้ L ทั้งกองเลยค่ะ
สีดำก็ได้ นี่ นี่นี่นี่ได้สวย
เออ
อืม เออ
นี่นะ
อืม
เหมือนผู้หญิงไหม ไม่เหมือนหรอก
ไม่เหมือนแล้วอืม
อันนี้จากคน
ตัวเดียวนะคะ
ตรงนี้จะเป็นโซนพวกขายรองทงรองเท้านะครับ โซนรองเท้าโซนของเล่น เสื้อผ้าที่นอนผ้าม่านนะครับ ตุ๊กตา โอ้ไก่ก็มี โอ้เดินไม่ทั่ว นี่ขนมสมัยเด็กตอนที่พี่กำแปดกิน
ไม่เคยกิน
เอออร่อยแล้วเนี่ยเดี๋ยว หลายอย่างครับมีทั้งกระมงกระแม
นี่หางหมู กินไหม
อืม โอ้ เนี่ยคืออะไร
หางมัน หางแล้วก็ขากี่
เอาปะ
หางละเท่าไหร่ หางละเท่าไหร่คะ ร้อยห้าร้อยแปดสองร้อย เอาไหม
เออ แล้วแต่
อะไรนะ
ร้อยห้า
ร้อยยี่มีปะ
ไม่มี
ฮะ
ไม่มีร้อยห้าสิบ สองร้อย ของโน้นอะไรอ่ะ
เอาชิ้นหนึ่งบ่
อืม
เอาร้อยห้าสิบหางหนึ่งค่ะ เอาชิ้นไหนดีก็
เออ
ชิ้นนี้นะ
โอ้ใหญ่ๆครับหางหมูครับ นี่คือร้านครับ กินได้ครับ วัดไร่ขิง